ท่านผู้ชม ไหน อ่ะ จากนี้เป็นต้นไป เรากลับมา การเมืองเหรอ ขณะนี้มีอยู่3เรื่อง รัฐธรรมนูญ คนที่พูดได้ชัดเจนที่สุดเนี่ยก็จะเป็นคุณครูมณิษฐ์สังพุ่ม
อาค่ะ
สสพรรคเพื่อไทย สุรินทร์ ครูมานิตเมื่อวานพูดถึงกรณี มันจะโยงมาจากกฎหมายประชามติ ซึ่งสว ไปเปลี่ยนเป็นเสียงข้างมาก2ชั้น ขณะที่ร่างสสเนี่ยที่ผ่านสภาไปเป็นเสียงข้างมากชั้นเดียว แล้วก็ทำให้เขาลาง ตอนนี้ตั้งกรรมาธิการร่วม ประชุมสว สัปดาห์นี้ ผมได้ข่าวว่าเลื่อนนะเนี่ย
อืม
ก็ปรากฏว่าจะทำให้ยังไม่มีการเสนอชื่อกรรมาธิการของสว เขาตั้งกรรมาธิการร่วมสสเขาตั้งแล้ว14คน
ใช่ค่ะ
ก็รอสว14คน
ค่ะ
ถ้าเลื่อนการประชุมก็แปลว่ายังไม่ได้ตั้ง
ค่ะ
แต่ไม่สำคัญเท่ากับว่าผลจะเป็นยังไงครูมานิตเมื่อวานนี้ว่ายังไง
คือคุณมานิตบอกว่ายังไม่รู้ว่าวุฒิสภาจะมีท่าทีอย่างไรจะถอยไหมคือถ้าวุฒิสภายืนยันเหมือนเดิมเนี่ยอันนี้ล่ะค่ะงานเข้าเลยคือต้องขยายไปอีก180 วัน
อืม
แล้วก็จะทำให้การแก้รัฐธรรมนูญแน่นอนไม่ทันในรัฐบาลนี้
อืม
แต่ครูมานิตบอกว่าก็เข้าใจว่าเขาน่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะว่าถ้าเห็นแก่บ้านเมืองจะต้องเดินไปอย่างไร
อืม
ทีนี้นักข่าวก็เลยถามอะค่ะว่าแล้วส่วนตัวของคุณครูมานิตเนี่ยมีข้อเสนอหรือทางออกระหว่างสองสภาอย่างไรหรือไม่
อืม
ครูมานิตก็บอกว่าไม่มีทางออกอะไรเลยเรื่องนี้มันตัน ถ้าวุฒิสภาต้องการจะทำให้มีสสรมาแก้รัฐธรรมนูญต้องทบทวนมติก็คือเอาเสียงข้างมากของคนที่มาใช้สิทธิ์แต่ถ้าวุฒิสภายังยืนกรานว่าจะเอาเสียงข้างมาก2ชั้นตรงนี้จะเหนื่อยและไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอแนะอะไรได้เลยเพราะมันอยู่ที่วุฒิสภาอย่างเดียวเลยว่าเขาคิดอย่างไร
อืม และยังไม่นับนะ ถึงเวลาเนี่ย ถ้าท่าทีเป็นอย่างนี้เขาถึงเวลาเสนอแก้รัฐธรรมนูญเขาก็จะไม่ผ่าน อย่าลืมว่าแก้รัฐธรรมนูญจำเป็นต้องได้เสียงสว
ค่ะ
1 ใน 3อ่ะ
ใช่
ซึ่งสำคัญมาก อะไรยังไงต่อน้อง
นักข่าวก็เลยถามค่ะบอกว่าแล้วตอนนี้จะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้การทำประชามติเกิดความล่าช้าอีกไหมนอกเหนือจากการรอวุฒิสภาเนี่ยค่ะ
อืม อืม
ครูมานิตบอกว่าไม่มีแล้ว
อืม
ปัจจัยจะอยู่ที่สวอย่างเดียวเลยค่ะคือถ้าสวให้ผ่านทุกอย่างจบ
อืม
และท่านก็พูดต่อ ทุกคนรู้และปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ใครคุมอำนาจสวอยู่
อืม
ทุกคนรู้และปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้ใครคุมอำนาจของสวอยู่
แล้ว
นักข่าวก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นต้องคุยกันไหมคะจะได้ทำความเข้าใจกับทางสว
อืม
คุณครูมานิตก็บอกว่าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่คือต้องใช้คนระดับหัวหน้าพรรคในการจะประสานแก้ปัญหาเรื่องนี้ นักข่าวก็เลยถามว่าหมายถึงให้หัวหน้าพรรคไปคุยกับวุฒิสภาเหรอคะคุณครูมานิตบอกไม่จำเป็นต้องเป็นหัวหน้าพรรคจำนวนมากเอาว่าวันนี้ใครดูแลวุฒิสมาชิก เอาแค่2พรรคไปคุยกันจบเลย
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยใช่ไหม
ท่านก็ไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคนะคะแต่เราก็จะทราบ
แล้วแกว่าไงต่อคุณครูมณิษฐ์
วันนี้เป็นที่โจทย์จันของสังคมอยู่แล้วว่าสวเป็นกลุ่มก้อนของใคร แล้วจะให้พรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคประชาธิปัตย์ไปคุยได้อย่างไรเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับวุฒิสภาเลย
แล้วยังไงต่อ
จบแค่นี้ค่ะ
พรรคไหนเกี่ยวอ่ะ
<laughs> ก็ต้องตัดรวมไทยสร้างชาติตัดประชาธิปัตย์ออกไป จะให้สองพรรคนี้ไปคุยได้ยังไงเขาไม่ได้เกี่ยวกับสวต้องให้คนที่เกี่ยว
นี่ ประเด็นถัดมา คือถ้าฟังผมฟังคุณนิกรจำนงนะ กรรมการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แกบอกจริงๆโอกาสยากมาก แล้วการไปหักสวนะสมมติว่าไปหักสวก็แปลว่าสวเขายืนสองชั้นใช่ไหม
ค่ะ
เสียงข้างมาก
ค่ะ
ถึงเวลา180 วัน แล้วเอามายืนยัน แล้วพอแก้ คุณนิกรบอกแทบจะหมดโอกาสเลย การแก้รัฐธรรมนูญมันต้องใช้เสียงสว70 กว่าคนน่ะ เขาจะยกให้ไหม เขาจะยกให้ไหมคนนิกรจำนงบอกว่าแทบจะหมดหนทาง นั่นทำให้ดูเหมือนจะมีคนถามพรรครัฐบาล เป็นต้นว่าประธานวิปรัฐบาลหรือเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ก็บอกนะฮะ คือพรรคเพื่อไทยกำลังโดนอีกแล้ว อันนี้หาเสียงเอาไว้จะแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย แล้วถึงเวลาทำไม่ได้เนี่ยในอายุสภาชุดนี้ปี 70ก็ฟังดูคล้ายๆกับว่ามันก็จะมีเหตุผลอย่างคุณสรวงศ์เมื่อวานนี้บอกก็ยังต้องพยายามต่อไปใช่ไหม
คือก็เชื่อว่าประชาชนจะเข้าใจอะค่ะคือนักข่าวถามว่าถ้าไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญทันตามที่หาเสียงไว้เพื่อไทยต้องรับผิดชอบไหมเพราะเพื่อไทยหาเสียงอันนี้ไว้ ทางคุณสรวงศ์บอกว่าเชื่อว่าประชาชนเข้าใจและเห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลที่เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้เห็นได้แล้วจากการเดินหน้าพรบประชามติแต่พอมีเสียงสะท้อนจากพรรคร่วมหรือสวออกมาเราก็ต้องรับฟังเชื่อว่าประชาชนเข้าใจ
นั่น
บอกรัฐบาลเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงแต่สารพัดม็อบก็จ่อลงถนนแล้วประเทศชาติบอบช้ำมานานทุกคนเอาใจช่วยกันเถอะให้รัฐบาลอยู่ครบเทอมดังนั้นเชื่อว่าถ้ารัฐธรรมนูญไม่เสร็จจริงๆอ่ะมันก็คงจะใกล้เสร็จเต็มทนคงไม่ใช่ว่าอยู่ที่เดิมอย่างแน่นอน
กรณีของคุณการเมืองยังมีอีกเรื่องนึงคือตากใบ เดี๋ยวผมจะมาคุยต่อตรงนี้เพราะเมื่อวานนี้คุณสรวงศ์พูดชัดเจน ถ้าเกิดพลเอกพิสารไม่กลับมา เจตนาเลี่ยงจะกลับมาตามอายุความ 25 ตุลาคม พรรคมีมาตรการแน่นอนอาจจะถึงขั้นขับออกจากพรรค แต่ก็รู้เกรงว่าจะเกิดปัญหาคือขับออกจากพรรคเขาก็ไม่พ้นสส เพราะจะไปหาพรรคอื่นสังกัดใหม่